าครมากบอกก่อนถ้าวันนี้ออกรถกับ Toyota สมุทรสาครนี่ดาวสบายมากพี่
สบายมากเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นการดาวในวันนี้นะฮะใครที่บอกว่ามีเงินในกระเป๋าไม่ถึง
จ้า
5,000 คุณก็ออกรถไฮลักซ์รีโว่ได้แล้วนะครับเพียงแค่คุณนะครับดาวเริ่มต้น 4,999 บาท โอ้โห
และถ้าเป็นวีออสเนี่ยเพียงแค่ 14,999 บาทเท่านั้นกับการดาว
ครับแล้วก็ Toyota ยาริสนะครับ
ค่ะ
ดาวเพียงแค่ 19,999 บาทครับ
และแน่นอนนะคะที่สำคัญค่ะได้กับอัลติสนะคะดาวเพียงแค่ 44,999 บาทแค่นี้ออกรถได้เลยสบายๆกับทาง Toyota สมุทรสาครจำกัดนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใครที่มาแล้วถามว่าลงทะเบียนทันไหม
ทันอยู่
ทันแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่เรามีการแจกสร้อยทองคำอีกหนึ่งรางวัลถูกฉะนั้นนะครับด้านโน้นด้านหน้าของเราลงทะเบียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้วและเดี๋ยวที่สำคัญนะคะ
มาทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุ้ย แป๊บนึง ดีมากค่ะเราจ้าง20ที่เล่นให้เป็นร้อยเลยเนี่ยน่ารักมากก็เฮ้ยจะบอกว่าชาวสมุทรสาคร สมุทรสาครน่ารักมาก พูดถูกใช่ไหม ถูกแล้วเนาะ จะบอกว่าทุกคนที่เนี่ยกล้าแสดงออกกันหมดเลยอ่ะ มีความสุขไหมคะ มีความสุขมากไหม อุ้ยเนี่ยมีความสุขเราก็ต้องแสดงออกนะคะเราไม่ได้มานั่งรอรถทัวร์อยู่หมอชิดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องนั่งนิ่งๆอ่ะ เตรียมเสียงกรี๊ดไว้นะคะผู้ชายกำลังจะมา ทำไมกรี๊ดดังกว่าล่ะ ขอเสียงให้กับพวหน่อยค่ะ